<laughs> แปลกๆดีเนาะได้ไหมได้แหละเนาะแล้วฟ้าแปะอะไรของฟ้า TATTO มันไม่ติดอุ้ย ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนเจอกับฟ้านะคะในช่อง Farpond Channel ค่ะไม่ต้องตกใจกับเสื้อนะคะแบบเฮ้ยอันนี้เสื้อเดิมอันนี้อะไรเดิมๆไว้ถ่ายคลิปมาหรออะไรยังไงก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะซึ่งวันนี้ฟ้ามีนวัตกรรมใหม่นะคะที่มันน่าสนใจมากๆเลยก็คือ แอร์เย็นมากขอไปปรับแอร์แป๊บ โอเคทุกคนกลับมาแล้วไปกี้ไปดูรีโมทแอร์ก็คือใครไปเปิด21องศาแล้วมาเป่ามาที่ฉันหนาวมาก เอาล่ะค่ะทุกคนฟ้าบอกว่าอะไรนะลืมแล้วอ๋อมีนวัตกรรมใหม่นะคะน่ารีวิวมากก็คือเจ้าตัวนี้เลยเจ้าตัวนี้นะคะเป็นคิ้ว TATTO นะคะตัวนี้นะคะฟ้าซื้อจากที่ตลาดนัดตามตลาดนัดทั่วไปเลยนะคะในออนไลน์ก็มีขายนะคะแต่ที่ฟ้าเห็นและสะดุดตาคือฟ้าเคยเห็นจากใน TikTok นะคะที่เขาใช้กันก็คือคนที่ใช้เขาจะโกนคิ้วออกหมดเลยเว้ยแล้วก็ ใช้เนี่ยแปะทับไป แต่เราก็ไม่สามารถโกนคิ้วออกได้นะคะแต่ว่าวันนี้เราจะมาลองใช้ให้ดูนะคะกับมือแล้วกันเนาะให้เห็นว่าเป็นอะไรยังไงนะคะอารมณ์ว่าแบบอันนี้ก็เหมือนของเล่นใหม่ๆในการที่เราอยากจะลองอะไรประมาณนี้เนาะฟ้าคิดว่ามันน่าสนใจมากๆเลยก็เลยอยากจะรีวิวไงถ้าฟ้าจะไม่ผิดอันนี้ฟ้าซื้อประมาณ20 บาทปะเอาประมาณนั้นแหละนี่เลยมันก็จะเป็นแผ่นที่แบบว่าเท่านี้นะคะให้คิ้วมาทั้งหมด11คู่นะคะก็คือซ้ายขวาเนาะจะติดข้างเดียวมันก็ไม่ได้ใช่ไหมก่อนจะทำก็คือต้องตัด นี่แหละค่ะทุกคนฟันลืมเอากรรไกรมาเอาล่ะทุกคนเราก็ได้กรรไกรมาแล้วกรรไกรทำกับข้าวในละประเด็นแล้วมันจะแสบไหมเนี่ย เอาล่ะเราก็จะตัดก่อนเลยตัดยังไงให้ไม่พังตอนที่ฟ้าเห็นในคลิปอะทุกคนคือเขาโกนคิ้วจริงๆนะแล้วคือเขาใช้เนี่ยแปะเข้าไปเลยอะแล้วมันดูเนียนมากอะแล้วจังหวะบังเอิญเราเห็นพอดีไงก็เลยแบบมาลองดูซิว่ามันจะเป็นอะไรยังไงไงฟ้ามอง TATTO เขาอะทุกคนมันเป็น TATTO ที่แบบเป็นเหมือนขนคิ้วเลยอะ <laughs> แปลกๆดีเนาะได้ไหมได้แหละเนาะนี่เลยฟ้าก็ตัดประมาณนี้นะคะเอ๊ะเดี๋ยวขอเล็มตรงนี้นิดนึงมันจะได้ดูแบบเป็นคิ้วจริงๆจังๆหน่อยเราก็ได้คิ้วแบบนี้แล้วนะคะฟ้าอยากลองทาบดูอะว่าเป็นอะไรยังไง ฝั่งนี้นะทุกคนมันก็จะเป็นฝั่ง TATTO ไว้แปะเข้าไปอย่างนี้เลยนะแล้วฝั่งตรงนี้มันก็จะเห็นว่าเฮ้ยเราแปะคิ้วตรงหรือเปล่านะคะแล้วฟ้าขอลองทาบกับคิ้วดูก่อนว่ามันเป็น อะไรยังไงเอาจริงปะต้องพูดว่าฟ้าต้องตัดตรงนี้ออกก่อนค่ะทุกคนเพราะว่าอะไรถ้าเราไม่ตัดตรงนี้เสร็จปุ๊บคิ้วเราจะแบบเหมือนเชื่อมต่อเข้าหากันนะเพราะมันค่อนข้างที่จะยาวมากคิ้วโก่งแล้วก็ใหญ่มากแม่ เพราะว่าบนหน้าคือไม่รอดเดี๋ยวลองกับมือทุกคนได้ดูนะคะว่าเป็นอะไรยังไงฟ้าก็ลอกพลาสติกออกแล้วนะคะแล้วก็จะแปะตรงนี้ แปะตรงนี้หนึ่งก็ลอกพลาสติกออก แปะตรงนี้อีกหนึ่ง ฟ้าไม่มีน้ำฟ้าใช้น้ำเกลือขี้เกียจเดินไปห้องน้ำแล้วเฮ้ยพังไม่ได้จะพังไม่ได้เฮ้ย TATTO ฟ้าก็จะทำให้เปียกแบบนี้เลยนะคะแล้วฟ้าแปะอะไรของฟ้า <laughs> แปะเบี้ยวแบบ แปะเบี้ยวแบบให้อภัยไม่ได้ต้องรีวิวอย่างเงี้ยเหรอ แปลกๆไปไหมฮะแก TATTO มันไม่ติดอุ้ย ลื่นแล้วก็หลุดออกมาอย่างนี้ หลุดแล้วค่ะทุกคนกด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 อย่างนี้ให้แน่นๆแล้วก็ สไลด์ออกมานี่มันก็เป็นแบบนี้ค่ะทุกคนค่ะดูใกล้ๆความ TATTO เนาะมันก็จะแบบเงาๆแบบนี้ใช่ไหม ฟ้าคิดว่าถ้ามาติดกับคิ้วเราจริงๆแล้วอะ มันก็คือจะไม่เนียนหรือเปล่าหรือเราคิดไปเองให้ดูใกล้ๆทุกคนให้ดูใกล้ๆให้เห็นขนแขนไปเลยนะคะนี่ที่ฟ้าบอกมันจะเป็นขนคิ้วลายๆขนคิ้วแบบนี้เลยเห็นไหม นี่มันจะเป็นลายๆขนคิ้วแบบนี้ซึ่งมันเหมือนคิ้วจริงมากคิ้วไปขึ้นตรงแขนเท่านั้นเองความ TATTO นั้นน่ะมันก็จะแบบว่าเงาเงาใช่ไหมแต่ถ้าสมมติว่ามันติดกับผิวเราแน่นๆจริงๆนะมันถูมันก็ถูไม่ออกนะทุกคนดูดิถ้าแบบติดแน่นๆเลยอะ ถูก็ถูไม่ออกนะก็ถือว่าแบบ น่าลองเล่นดีนะคะเอาล่ะทุกคนขอพูดสรุปส่งท้ายเลยนะคะราคา20 บาทที่ฟ้าซื้อมานั้นก็ถ้าแบบจะใช้จริงๆเลยก็ส่วนตัวฟ้าว่าน่าจะใช้ได้แหละสำหรับคนที่แบบว่าโกนคิ้วทิ้งไปหมดเลยนะแล้วก็แปะเจ้าตัวนี้ไปเลยอะ่ะมันก็ให้ความเนียนในเรื่องของแบบมันเป็นลายคิ้วจริงๆนะคะแล้วก็ติดแน่นดีสำหรับฟ้านะถ้าสมมติติดแบบกับผิวแน่นๆเลยคือมันติดดีเหมือนกันนะถ้าลองคิดว่าแบบเฮ้ยเราใช้เจ้าตัวนี้แปะใช่ปะแล้วก็ใช้แบบสีฝุ่นนะทุกคนแบบระบายทับไปทีนึงอะฟ้าว่ามันน่าจะเนียนอยู่นะคิ้วมันน่าจะแบบไม่ได้เงามากขนาดนั้นนะลองเล่นขำๆนะคะ TATTO คิ้วก็หาซื้อได้ที่ออนไลน์เลยแล้วก็ตลาดนัดมีขายทั่วไปเนาะถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วกดแชร์ฟ้านะคะที่สำคัญทุกคนอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ฟ้านะคะเวลาฟ้าลงคลิปใหม่ทุกคนจะได้ภาพนี้ก็ไปละบายสวัสดีค่ะจุ๊บ